ถือฤกษ์วันที่ 13 เป็นวันดีเลขมงคลประจำตัว ตั้งแต่เช้าตรู่ 7:50 น.นายสุทิน คลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมไหว้ศาลตายายที่ทำเนียบรัฐบาล บอกเป็นอีกหนึ่งที่ที่ต้องมานั่งทำงาน
อ๋อ ก็ถือว่าที่นี่เป็นที่มาทำงานทุกวัน ที่ทำเนียบทุกคนต้องมา ผมก็ต้องมาทำงานที่นี่ ก็ต้องมาไหว้ที่นี่ ส่วน กระทรวงก็ต้องไปไหว้อีก
จากนั้น 12:45 น.เดินทางไปไหว้พร้อมบวงสรวงสักการะศาลหลักเมือง ซึ่งที่นี่มีบิ๊กทหารนำโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้การต้อนรับ โดยนอกจากตัวรัฐมนตรีแล้ว ยังมีในรัฐคลังแสง สสมหาสารคามบุตรชายร่วมด้วย ซึ่งผู้สื่อข่าวสังเกตท่านรัฐมนตรีตั้งใจอธิษฐานนานมาก แต่ก็แอบได้ยินเสียงวิทยุสื่อสาร จากทีมงานบอกว่าให้ดึงเวลา เพราะตามฤกษ์รัฐมนตรีต้องถึงกระทรวงเท้าลงเหยียบในเวลา 13:13 น.โดยที่กระทรวงก็พลุบพลับเตรียมการต้อนรับ แม้แต่เวรยามที่เคยใส่ชุดฝึกพราง วันนี้เปลี่ยนมาชุดใหญ่เต็มยศกันทีเดียว เมื่อถึงกระทรวงมีการไหว้สักการะเจ้าพ่อหอกลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกลาโหม โดยมีบิ๊กทหารข้าราชการคนใกล้ชิด ซึ่งวันนี้ทุกคนใส่สูทผูกไทสีเหลืองเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้เลข 13 ถือเป็นเลขมงคลของชีวิตนายสุทิน เพราะรับราชการครูวันแรกก็วันที่ 13 เป็นสสสมัยแรกในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยก็รายงานตัวในวันที่ 13 และหลายเหตุการณ์ในชีวิตก็ตรงกับเลข 13 เจ้าตัวจึงถือว่าเลข 13 เป็นวันดี แต่สำหรับวันนี้ออกตัวว่าทุกสิ่งบังเอิญและเป็นโชค และเมื่อถึงเวลาที่ทุกคนจับจ้อง เมื่อพลเรือนต้องมาตรวจแถวกองเกียรติยศของทหาร และต้องถือเป็นประวัติศาสตร์การเมืองอีกด้วย เมื่อนายสุทินเป็นพลเรือนคนแรกที่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่ได้ตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ ซึ่งภาพการโค้งกองเกียรติยศคงเป็นคำตอบได้อย่างดีว่ารัฐมนตรีพลเรือนคนนี้ให้เกียรติกองทัพเพียงใด ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับตื่นเต้นเมื่อกองทัพจัดชุดใหญ่ให้
กับประสบการณ์ใหม่ นะซึ่งก็คิดว่าเป็น ประเพณีเป็นธรรมเนียมของกองทัพ ที่ได้ต้อนรับ ซึ่งผมเชื่อว่า ก็เป็นพิธีการที่ ต้อนรับสมบูรณ์ เต็มที่ ถ้าภาษาวัยรุ่นก็คือชุดใหญ่
นอกจากสิริมงคลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงกลาโหมแล้ว วันนี้ท่านรัฐมนตรียังได้นิมนต์พระวชิรญาณวิสิทธิ์หรือพระอาจารย์สุริยันเกจิชื่อดังจากวัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคาม เข้าไปทำพิธีในห้องทำงานเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ที่สุดนอกจากจะถือเลข 13 วันดีแล้วข้อคิดจากพระอาจารย์สุริยันคงเป็นสัจธรรมที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานของรัฐมนตรี
แล้วก็จะมีเจิมเก้าอี้อะไรให้คุณสุทินได้อยู่ยาวๆทำงานแบบราบรื่นไหมฮะ
อันนี้หลวงพ่อก็ ตอบไม่ได้ก็เตรียมให้เป็นประเพณีของที่ความอยู่เย็นเป็นสุขละ
ครับ
อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของท่านเองเด้อ
ได้ครับพระอาจารย์ครับ